หอคำรามพันอสูร ในยุคสมัยแห่งความวุ่นวาย หอคำรามพันอสูรตั้งตระหง่านอยู่เหนือโลก เป็นที่สิงสถิตของปีศาจร้ายนับพัน ว่ากันว่าผู้ใดที่สามารถพิชิตหอคอยนี้ได้ จะได้รับพลังอำนาจเหนือใคร แต่ก็ต้องแลกมาด้วยความเสี่ยงที่จะถูกกลืนกินโดยความมืดมิด บทที่หนึ่งเงาแห่งหอคอย บทที่หนึ่งเงาแห่งหอคอยณหมู่บ้านเล็กๆ อันเงียบสงบที่เชิงเขาอันห่างไกล ชื่อว่าหมู่บ้านจันทา บุรุษหนุ่มนามว่าหลี่เว่ยเติบโตขึ้นมาพร้อมกับพรสวรรค์ในการต่อสู้ที่หาผู้ใดเทียบได้ตั้งแต่เด็ก เขามักจะใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่ในป่าลึก ฝึกฝนวิทยายุทธด้วยความมุ่งมั่นตั้งแต่เช้าจดเย็น แสงแดดยามเช้าสาดส่องลอดใบไม้หนาทึบลงมากระทบผิวกายกำยำของเขา ขณะที่เขากำลังฝึกฝนกระบวนท่าดาบอย่างคล่องแคล่วว่องไวทุกท่วงท่าสง่างาม และเต็มไปด้วยพลังวันหนึ่ง ขณะที่หลี่เว่ยนั่งพักผ่อนใต้ร่มไม้ใหญ่ เขาได้ยินเสียงพูดคุยของนักเดินทางกลุ่มหนึ่งที่กำลังเดินทางผ่านหมู่บ้าน เรื่องราวที่พวกเขาเล่าขานกันทำให้หัวใจของหลี่เว่ยเต้นแรง พวกเขาพูดถึงหอคอยลึกลับที่ตั้งตระหง่านอยู่บนยอดเขาที่สูงที่สุด หอคอยที่ถูกเรียกว่าหอคำรามพันอสูร สถานที่ซึ่งเต็มไปด้วยเรื่องราวลึกลับ และอันตรายว่ากันว่าภายในหอคอยนั้นเต็มไปด้วยปีศาจร้ายนานาชนิด และผู้ที่สามารถพิชิตหอคอยได้จะได้รับพลังอำนาจอันยิ่งใหญ่ หลี่เว่ยไม่เคยได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับหอคอยแห่งนี้มาก่อน แต่เรื่องเล่าของนักเดินทางได้จุดประกายความอยากรู้อยากเห็นในตัวเขาอย่างรุนแรง เขาเริ่มค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับหอคำรามพันอสูรจากผู้เฒ่าในหมู่บ้าน และได้รู้ว่าหอคอยแห่งนี้มีประวัติความเป็นมาที่ยาวนานและซับซ้อน เป็นสถานที่ที่นักรบและนักผจญภัยมากมายใฝ่ฝันที่จะพิชิต แต่ก็มีเพียงไม่กี่คนที่รอดชีวิตกลับมาได้ เรื่องราวเหล่านี้ไม่ได้ทำให้หลี่เว่ยหวาดกลัวเลยแม้แต่น้อยกลับกัน มันยิ่งกระตุ้นให้เขาต้องการที่จะเดินทางไปยังหอคำรามพันอสูรเพื่อค้นหาความจริงเบื้องหลังตำนาน และทดสอบความสามารถของตนเอง เขาตัดสินใจว่าจะต้องเดินทางไปที่นั่นให้ได้ ไม่ว่าจะต้องเผชิญกับอันตรายมากแค่ไหนก็ตาม รุ่งเช้าวันต่อมา หลี่เว่ยได้บอกลาเสี่ยวหลิง หญิงสาวที่เขารักและผูกพันมาตั้งแต่เด็ก เสี่ยวหลิงเป็นห่วงหลี่เว่ยมาก แต่เธอก็เข้าใจถึงความปรารถนาอันแรงกล้าของเขา เธอจึงได้มอบเครื่องรางที่ถักทอด้วยมือของเธอเองให้กับหลี่เว่ย เพื่อเป็นเครื่องรางนำโชคและคุ้มครองเขาให้ปลอดภัยจากการเดินทาง หลี่เว่ยรับเครื่องรางนั้นมาด้วยความซาบซึ้ง เขาให้สัญญาว่าจะกลับมาหาเสี่ยวหลิงอย่างปลอดภัย และจะนำเรื่องราวที่น่าตื่นเต้นจากการผจญภัยของเขากลับมาเล่าให้เธอฟัง เขาเตรียมสัมภาระที่จำเป็นสำหรับการเดินทางทั้งดาบคู่ใจอาหารแห้ง และแผนที่ที่เขาได้รวมมาจากผู้เฒ่าในหมู่บ้านก่อนออกเดินทาง หลี่เว่ยได้ไปที่ศาลเจ้าประจำหมู่บ้าน เพื่อขออภรจากเทพเจ้าให้คุ้มครองเขาตลอดการเดินทาง เขาจุดธูปและอธิษฐานด้วยความตั้งใจ จากนั้นก็ก้าวเท้าออกจากหมู่บ้านจันซา มุ่งหน้าสู่ทิศทางของหอคำรามพันอสูร การเดินทางของหลี่เว่ยเริ่มต้นขึ้นแล้ว เขาไม่รู้เลยว่าข้างหน้าเขาจะต้องเผชิญกับอะไรบ้าง แต่เขาก็พร้อมที่จะเผชิญหน้ากับทุกสิ่งด้วยความกล้าหาญและมุ่งมั่นระหว่างทาง หลี่เว่ยได้พบกับนักเดินทางมากมาย บางคนเตือนเขาถึงอันตรายของหอคอย บางคนให้กำลังใจเขา แต่หลี่เว่ยก็ยังคงมุ่งมั่นที่จะเดินทางต่อไป เขาได้ยินเรื่องราวมากมายเกี่ยวกับปีศาจร้ายที่อาศัยอยู่ในหอคอย ปีศาจที่มีรูปร่างหน้าตาที่น่ากลัว และมีพลังอำนาจที่ร้ายกาจ แต่เรื่องราวเหล่านั้นไม่ได้ทำให้หลี่เว่ยหวาดหวั่นเลยแม้แต่น้อย เขากลับรู้สึกตื่นเต้นและอยากที่จะเผชิญหน้ากับพวกมัน บทที่2เส้นทางสู่หอคอย หลี่เว่ยกำกระบี่ในมือแน่น เหงื่อกาไหลซึมตามไรผม เขาและเสี่ยวหลิงเดินทางลึกเข้าไปในผืนป่าอันรกทึบที่รายล้อมหอคำรามพันอสูร ต้นไม้สูงเสียดฟ้าบดบังแสงตะวันจนแทบมืดมิด พื้นดินเต็มไปด้วยรากไม้เลื้อยพันกันยุ่งเหยิง อากาศอบอ้าวและชื้นแฉะกลิ่นดินโคลนและซากใบไม้เน่าส่งกลิ่นเหม็นอับชวนคลื่นไส้ระวังตัวด้วย เสี่ยวหลิงกระซิบเสียงเบา ดวงตาสีดำของเธอกวาดมองไปรอบด้านอย่างระมัดระวัง ข้าได้กลิ่นคาวเลือดจางๆ ทันใดนั้นเสียงคำรามดุดันก็ดังขึ้นจากพุ่มไม้เบื้องหน้า สัตว์ร้ายร่างใหญ่โตกระโจนออกมา ขนสีน้ำตาลหยาบกระด้าง ดวงตาสีแดงก่ำเป็นประกายดูร้าย เขี้ยวแหลมคมยื่นออกมานอกปาก มันคือหมาป่าปีศาจ หลี่เว่ยและเสี่ยวหลิงประสานสายตากัน โดยไม่ต้องพูดอะไร พวกเขารู้ดีว่าต้องร่วมมือกัน เพื่อเอาชีวิตรอด หลี่เว่ยพุ่งเข้าใส่หมาป่าปีศาจก่อน ปล่อยพลังปราณเข้าสู่กระบี่ กระบี่วาดผ่านอากาศเป็นเส้นสายสีเงินยวง เสียงปะทะดังสนั่น หมาป่าปีศาจคำราม ด้วยความเจ็บปวด เลือดสีดำทะลักออกมาจากบาดแผล เสี่ยวหลิงไม่รอช้า กระโดดเข้าโจมตีด้วยเพลงกระบี่อันพลิ้วไหวของเธอ กระบี่ในมือเธอราวกับผีเสื้อที่โบยบิน ปล่อยแสงสีฟ้าอ่อนจางๆออกมาทุกครั้งที่กระบี่ของเธอสัมผัสโดนตัวหมาป่าปีศาจ มันจะส่งเสียงร้องโหยหวนด้วยความเจ็บปวดการต่อสู้ดำเนินไปอย่างดุเดือด หมาป่าปีศาจแข็งแกร่งและว่องไว แต่หลี่เว่ยและเสี่ยวหลิงก็ไม่ยอมแพ้ พวกเขาผลัดกันรุกรับอย่างมีจังหวะจะโคนในที่สุด หลังจากผ่านไปหลายกระบวนท่า หมาป่าปีศาจก็เริ่มอ่อนแรงลง หลี่เว่ยเห็นช่องโหว่พุ่งตัวเข้าใส่หมาป่าปีศาจ กระบี่ในมือแทงทะลุหัวใจของมัน หมาป่าปีศาจล้มลงขาดใจตาย หลังจากเอาชนะหมาป่าปีศาจได้ หลี่เว่ยและเสี่ยวหลิงก็พักเหนื่อย พวกเขาแบ่งปันเสบียงอาหารที่เหลืออยู่เพียงน้อยนิด และพูดคุยกันถึงเรื่องราวต่างๆ เสี่ยวหลิงเล่าว่าเธอเดินทางมายังหอคำรามพันอสูรเพื่อตามหาพี่ชายที่หายตัวไป ส่วนหลี่เว่ยเล่าว่าเขามาที่นี่เพื่อทดสอบความแข็งแกร่งของตัวเอง เจ้าคิดว่าเราจะไปถึงหอคอยได้หรือไม่ เสี่ยวหลิงถามด้วยน้ำเสียงเป็นกังวลแน่นอน หลี่เว่ยตอบอย่างหนักแน่น ตราบใดที่เรายังไม่ยอมแพ้ เราก็จะไปถึงจุดหมายปลายทางได้ หลังจากพักผ่อนจนหายเหนื่อย ทั้งสองก็ออกเดินทางต่อ พวกเขาเดินลัดเลาะไปตามไหล่เขาข้ามลำธาร และปีนป่ายหน้าผาในที่สุด พวกเขาก็มาถึงถ้ำแห่งหนึ่ง ภายในถ้ำมืดมิดเย็นยะเยือก มีเสียงน้ำหยดติ่งติ่งดังเป็นระยะยะ หลี่เว่ยจุดไฟขึ้น พวกเขาค่อยๆเดินเข้าไปในถ้ำ ในสุดถ้ำ พวกเขากับนักพจชราผู้หนึ่ง นั่งขัดสมาธิอยู่บนแท่นหิน นักพรตผู้นั้นมีเครยาวสีขาวโพลน ใบหน้าเหี่ยวย่น แต่เปี่ยมไปด้วยเมตตา ดวงตาสีฟ้าใสเปล่งประกายปัญญา พวกเจ้าเป็นใครนักพรตชราถามด้วยน้ำเสียงทุ้มนุ่มข้าน้อยคือหลี่เว่ย นี่คือเสี่ยวหลิงหลี่เว่ยตอบ พวกเรากำลังเดินทางไปยังหอคำรามพันอสูร นักพรตชรายิ้ม ข้ารู้ข้ารู้ทุกสิ่งเขากล่าว เส้นทางสู่หอคอยนั้นเต็มไปด้วยอันตรายจงระวังตัวให้ดี นักพรตชราให้คำนำแก่หลี่เว่ยและเสี่ยวหลิง เขาบอกว่าเส้นทางที่พวกเขาเลือกนั้นผิดพลาด และแนะนำเส้นทางใหม่ที่อันตรายน้อยกว่า แต่ก็ยังคงเต็มไปด้วยอุปสรรค เขาเตือนพวกเขาถึงปีศาจร้ายที่อาศัยอยู่ในหอคอย และมอบเครื่องรางป้องกันภัยให้แก่พวกเขา บทที่3ประตูแห่งอสูร บทที่3ประตูแห่งอสูรหลี่เว่ยและเสี่ยวหลิงเดินทางมาถึงเชิงหอคำรามพันอสูรในที่สุดหอคอยสูงเสียดฟ้าบดบังแสงตะวันจนมืดมัวบริเวณโดยรอบเงียบสงัดวังเวงมีเพียงเสียงลมหวีดหวิวที่พัดผ่านราวกับเสียงคร่ำครวญของวิญญาณ ใต้เชิงหอคอยตั้งตระหง่านด้วยประตูเหล็กขนาดมหึมาสนิมเขรอะราวกับผ่านกาลเวลามานับพันปีบนบานประตูสลักลวดลายอสูรน่าเกลียดน่ากลัว ดวงตาของอสูรเหล่านั้นราวกับมีชีวิต จ้องมองมาที่พวกเขาทั้งสองด้วยความกระหายนี่สินะประตูแห่งอสูรหลี่เว่ยพึมพำดวงตาจับจ้องอยู่ที่บานประตูเขาสัมผัสได้ถึงพลังงานชั่วร้ายที่แผ่ออกมาอย่างรุนแรงเสี่ยวหลิงระวังตัวด้วยเสี่ยวหลิงพยักหน้าดวงตาสีม่วงเป็นด้วยความมุ่งมั่นเธอหยิบยันออกมาจากย่าม เตรียมพร้อมสำหรับการต่อสู้ที่กำลังจะมาถึงทันใดนั้นเองพื้นดินสั่นสะเทือนเล็กน้อย บานประตูเหล็กส่งเสียงดังครืนครานก่อนจะเปิดออกอย่างช้าๆความมืดมิดแผ่ซ่านออกมาจากภายในราวกับปากเหวลึกที่พร้อมจะกลืนกินทุกสิ่งจากความมืดมิดนั้นร่างหือมาปรากฏตัวมันคือปีศาจตนหนึ่ง รูปร่างสูงใหญ่ราวกับภูเขาผิวหนังเป็นสีดำขลับดวงตาสีแดงกำราวกับโลหิต จ้องมองมาที่พวกเขาทั้งสองด้วยความเกลียดชังเขี้ยวแหลมคมโผล่พ้นริมฝีปาก เสียงคำรามดังก้องกังวานไปทั่วบริเวณมนุษย์ปีศาจคำรามเสียงดังบังอาจรุกล้ำเข้ามาในอาณาเขตของข้า หลี่เว่ยกำกระบี่ในมือแน่นจ้องมองปีศาจอย่างไม่หวาดหวั่น พวกเรามาที่นี่เพื่อกำจัดความชั่วร้ายที่อยู่ในหอคอยนี้ เจ้าจงหลีกทางไปหือกำจัดความชั่วร้ายช่างน่าขัน ปีศาจหัวเราะเสียงดังพวกเจ้าไม่มีทางทำได้ข้าจะฉีกพวกเจ้าให้เป็นชิ้นๆแล้วโยนให้ฝูงอสูรกิน ปีศาจคำรามก้องกรงเล็บแหลมคมตวัดเข้าใส่หลี่เว่ยอย่างรวดเร็วหลี่เว่ยหลบได้อย่างหวุดหวิด กระบี่ในมือตวัดสวนกลับไปหมายจะฟันร่างปีศาจ แต่กลับถูกกรงเล็บของปีศาจปัดป้องไว้ได้อย่างง่ายดาย เสี่ยวหลิงไม่รอช้าโยนยันใส่ปีศาจ ยันเปล่งแสงสีทองสว่างจ้าพุ่งเข้าใส่ร่างปีศาจอย่างแม่นยำอัก ปีศาจร้องด้วยความเจ็บปวดแสงจากยันทำให้ผิวหนังของมันแสบร้อน แต่ปีศาจก็ยังคงแข็งแกร่งมันตวัดกรงเล็บเข้าใส่เสี่ยวหลิงเสี่ยวหลิงหลบไม่พ้นถูกกรงเล็บของปีศาจเฉียวเข้าที่แขนเสื้อผ้าขาดวิ่นผิวหนังเป็นรอยแดงเสี่ยวหลิงหลี่เว่ยร้องด้วยความเป็นห่วงเขาพุ่งเข้าประคองเสี่ยวหลิงไว้ ปีศาจไม่ปล่อยโอกาสให้หลี่เว่ยได้พักหายใจมันพุ่งเข้าใส่พวกเขาทั้งสองอีกครั้ง หลี่เว่ยตัดสินใจ เขาต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อปกป้องเสี่ยวหลิง เสี่ยวหลิงใช้พลังทั้งหมดที่เธอมี เราจะโจมตีพร้อมกัน หลี่เว่ยตะโกนบอกเสี่ยวหลิง เสี่ยวหลิงพยักหน้า ดวงตาแน่วแน่ เธอรวบรวมพลังปราณทั้งหมดที่มีไว้ที่ฝ่ามือ เกิดเป็นลูกบอลพลังงานสีม่วงสว่างจ้า หลี่เว่ยรวบรวมสมาธิปล่อยพลังปราณทั้งหมดที่มีไปที่กระบี่ กระบี่เปล่งแสงสีขาวสว่างจ้าเช่นกันไป ทั้งสองตะโกนพร้อมกัน เสี่ยวหลิงปล่อยลูกบอลพลังงานสีม่วงเข้าใส่ปีศาจ ส่วนหลี่เว่ยก็พุ่งเข้าฟันปีศาจด้วยกระบี่ที่เต็มไปด้วยพลังปราณ ลูกบอลพลังงานสีม่วงปะทะเข้ากับร่างปีศาจ เกิดเป็นเสียงระเบิดดังสนั่นร่างของปีศาจสั่นคลอนอย่างรุนแรง ในขณะเดียวกันกระบี่ของหลี่เว่ยก็ฟันเข้าที่ร่างของปีศาจอย่างแม่นยำ แสงสีขาวจากกระบี่แทรกซึมเข้าไปในร่างของปีศาจ ปีศาจร้องด้วยความเจ็บปวดทรมานอย่างแสนสาหัส ก่อนจะค่อยๆสลายหายไป เมื่อปีศาจหายไปบานประตูเหล็กก็เปิดกว้างออก เผยให้เห็นความมืดมิดที่อยู่ภายในหอคอย ความมืดมิดนั้นราวกับมีชีวิตชี้นำให้พวกเขาทั้งสองก้าวเข้าไป พร้อมไหมหลี่เว่ยถามเสี่ยวหลิง เสี่ยวหลิงพยักหน้า พร้อมเสมอทั้งสองก้าวเข้าไปในความมืดมิด พร้อมเผชิญหน้ากับอันตรายที่รออยู่ภายในหอคำรามพันอสูร บทที่ 4 ความท้าทายชั้นแรก บทที่ 4 ความท้าทายชั้นแรก ภายในหอคำรามพันอสูรหลี่เว่ยและเสี่ยวหลิงก้าวเท้าเข้าสู่ชั้นที่ 4 ความเงียบปกคลุมไปทั่วบริเวณ มีเพียงเสียงลมหวีดหวิวที่ลอดผ่านช่องหน้าต่างเล็กๆ เป็นระยะ บรรยากาศอึมครึมชวนขนลุก ผนังหินเก่าแก่เต็มไปด้วยร่องรอยขีดข่วน และภาพวาดประหลาดที่เลือนรางจนแทบมองไม่เห็นระวังตัวด้วยนะ หลี่เว่ยกระซิบเตือนข้าสาสัมผัสได้ถึงพลังงานบางอย่างที่แฝงตัวอยู่เสี่ยวหลิงพยักหน้า สายตาของเธอจับจ้องรอบๆอย่างระมัดระวังทันใดนั้นเอง พื้นหินที่พวกเขาเหยียบอยู่ก็เริ่มสั่นสะเทือน แสงสีแดงฉานสาดส่องออกมาจากรอยแยกบนพื้นดินกับดักเสี่ยวหลิงร้องเตือน หลี่เว่ยรีบดึงเธอหลบออกมาจากบริเวณนั้นก่อนที่เปลวเพลิงจะพุ่งขึ้นมาแผดเผาทุกสิ่ง พวกเขาสำรวจพื้นที่โดยรอบอย่างละเอียด พบว่าทางเดินข้างหน้าถูกปิดกั้นด้วยประตูเหล็กขนาดใหญ่ บนประตูมีสัญลักษณ์แปลกประหลาดสลักอยู่มากมาย นี่มันปริศนาอะไรกันหลี่เว่ยพึมพำ เขาพยายามอ่านสัญลักษณ์เหล่านั้น แต่ก็ไม่เข้าใจความหมาย ลองดูนี่สิ เสี่ยวหลิงชี้ไปที่แผ่นหินเล็กๆ ที่วางอยู่ข้างประตู บนแผ่นหินมีตัวอักษรโบราณสลักไว้ มันบอกว่า แสงจันทรานำทางสู่ความจริง หลี่เว่ยขมวดคิ้วแสงจันทราเขามองไปรอบๆ แล้วสังเกตเห็นว่ามีช่องเล็กๆ บนเพดานที่แสงจันทร์สาดส่องลงมาพอดี แสงจันทร์นั้นส่องลงบนพื้นหิน ทำให้เกิดเงาที่ดูคล้ายกับตัวอักษร หลี่เว่ยหวาดนิ้วไปตามเงาที่ปรากฏบนพื้น มันคือตัวอักษรจริงๆด้วย เขาอ่านออกเสียงตัวอักษรเหล่านั้น ทีละตัวน้ำเยือกแข็งน้ำเยือกแข็งเสี่ยวหลิงทวนคำ มันหมายถึงอะไรกัน ทันใดนั้นเอง หลี่เว่ยก็สังเกตเห็นว่ามีแอ่งน้ำเล็กๆ อยู่ใกล้ๆประตูน้ำในแอ่งนั้นกลายเป็นน้ำแข็ง ลองดูสิเขากล่าวพร้อมชี้ไปที่แอ่งน้ำแข็ง บางทีนี่อาจเป็นกุญแจสำคัญ เสี่ยวหลิงเดินเข้าไปใกล้แอ่งน้ำแข็ง แล้วใช้มือสัมผัสเบาๆทันใดนั้นเอง แผ่นนั้นน้ำแข็งก็เริ่มส่องแสงสีฟ้าอ่อน สัญลักษณ์บนประตูเหล็กก็เริ่มเปล่งแสงออกมาเช่นกัน กลไกภายในประตูเริ่มทำงานส่งเสียงดังคลืดคลาด ประตูเหล็กค่อยๆเปิดออก เผยให้เห็นทางเดินที่มืดมิด หลี่เว่ยและเสี่ยวหลิงมองหน้ากัน ก่อนจะตัดสินใจก้าวเท้าเข้าไปในความมืด ภายในทางเดินนั้นเต็มไปด้วยกับดักที่ซ่อนอยู่ พวกเขาต้องเดินอย่างระมัดระวัง หลี่เว่ยใช้สัมผัสที่6ของเขาในการตรวจจับอันตราย ส่วนเสี่ยวหลิงใช้ความคล่องแคล่วของเธอในการหลบหลีกกับต่างๆ ทั้งสองทำงานร่วมกันเป็นทีม ช่วยเหลือซึ่งกันและกันจนผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ ระหว่างทางพวกเขาได้เผชิญหน้ากับปีศาจตนหนึ่ง มันมีรูปร่างคล้ายกับค้างคาว แต่มีขนาดใหญ่กว่ามาก ดวงตาของมันแดงก่ำ จ้องมองพวกเขาอย่างดุร้าย ปีศาจตนนั้นพุ่งเข้าโจมตีพวกเขาด้วยกรงเล็บแหลมคม หลี่เว่ยรีบดึงกระบี่ออกมาจากฝัก เขาเข้าปะทะกับปีศาจอย่างรวดเร็ว เสี่ยวหลิงใช้มีดสั้นของเธอขว้างใส่ปีศาจเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจ หลี่เว่ยใช้กระบี่ของเขาโจมตีใส่ปีศาจอย่างต่อเนื่อง แต่ปีศาจตนนั้นก็ว่องไวมาก มันหลบหลีกการโจมตีของหลี่เว่ยได้อย่างง่ายดาย มันแข็งแกร่งเกินไป หลี่เว่ยตะโกนบอกเสี่ยวหลิง ข้าต้องการความช่วยเหลือเสี่ยวหลิงพยักหน้า เธอร่ายเวทมนต์สร้างภาพลวงตา ทำให้ปีศาจสับสน ปีศาจเริ่มโจมตีไปในอากาศอย่างบ้าคลั่ง หลี่เว่ยใช้โอกาสนี้โจมตีใส่ปีศาจอย่างเต็มกำลัง กระบี่ของเขาแทงทะลุร่างของปีศาจ ปีศาจร้องหวนด้วยความเจ็บปวด ก่อนจะสลายหายไปในอากาศ หลี่เว่ยและเสี่ยวหลิงหอบหายใจด้วยความเหนื่อยล้า พวกเขาได้รับชัยชนะในการต่อสู้ครั้งนี้ แต่พวกเขาก็รู้ดีว่าความท้าทายที่ยิ่งใหญ่กว่ากำลังรอพวกเขาอยู่ข้างหน้า เราต้องระวังตัวให้มากขึ้น หลี่เว่ยกล่าวหอคอยแห่งนี้เต็มไปด้วยอันตราย เราต้องใช้สติปัญญาและความกล้าหาญทั้งหมดที่เรามีเพื่อเอาชีวิตรอด เสี่ยวหลิงพยักหน้าเห็นด้วย ทั้งสองเดินหน้าไปอย่างระมัดระวัง มุ่งหน้าสู่ชั้นต่อไปของหอคอยคำรามพันอสูร บทที่ 5 เผชิญหน้าอสูร บทที่ 5 เผชิญหน้าอสูร หอคำรามพันอสูรสั่นสะเทือนด้วยพลังที่รุนแรงขึ้นเรื่อยๆ หลี่เว่ยและเสี่ยวหลิงก้าวลึกลงไปในชั้นที่ลึกกว่าเดิมความมืดมิดเริ่มหนาแน่น อากาศอบอวลไปด้วยกลิ่นคาวเลือดและพลังงานปีศาจที่น่าสะพรึงกลัว พวกเขารู้ดีว่าการเดินทางครั้งนี้ไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดไว้ อสูรที่พวกเขาเผชิญหน้าเริ่มแข็งแกร่งและดูร้ายมากขึ้นเรื่อยในห้องโถงที่มืดมิด พวกเขาพบกับอสูรร่างสูงใหญ่ ผิวหนังสีดำขลับ ดวงตาสีแดงก่ำราวกับเลือด มันคำรามเสียงดังก้องกังวานไปทั่วทั้งห้อง อสูรตนนี้มีพละกำลังมหาศาลและเคลื่อนไหวได้อย่างรวดเร็ว หลี่เว่ยพุ่งเข้าตีด้วยกระบี่แสงจันทร์ แต่การโจมตีของเขากลับถูกปัดป้องได้อย่างง่ายดาย เสี่ยวหลิงร่ายเวทมนต์สร้างเกราะพลังป้องกัน แต่เกราะนั้นก็เริ่มสั่นคลอนจากการโจมตีที่รุนแรงของอสูร เราต้องทำงานร่วมกันเสี่ยวหลิงตะโกนบอกหลี่เว่ยขณะที่เธอร่ายเวทมนต์บทใหม่ หลี่เว่ยพยักหน้าและเข้าใจถึงสิ่งที่เสี่ยวหลิงต้องการจะสื่อ พวกเขาเริ่มประสานพลังกัน หลี่เว่ยใช้กระบี่แสงจันทร์สร้างคลื่นพลังที่รบกวนการเคลื่อนไหวของอสูร ในขณะที่เสี่ยวหลิงร่ายเวทมนต์สายฟ้าโจมตีใส่อสูรอย่างต่อเนื่อง การโจมตีผสานพลังของพวกเขาเริ่มส่งผลกระทบต่ออสูร อสูรเริ่มส่งเสียงร้องด้วยความเจ็บปวดและเริ่มเสียการทรงตัว การต่อสู้ยังคงดำเนินต่อไปอย่างดุเดือด หลี่เว่ยและเสี่ยวหลิงเริ่มเหนื่อยล้า แต่พวกเขาก็ไม่ยอมแพ้ พวกเขารู้ดีว่าหากพวกเขาล้มเหลว อสูรตนนี้อาจจะหลุดรอดออกไปและสร้างความเสียหายให้กับโลกภายนอกได้ เสี่ยวหลิงร่ายเวทมนต์เสริมพลังให้กับหลี่เว่ย ทำให้กระบี่แสงจันทร์ของเขาส่องสว่างเจิดจ้ามากยิ่งขึ้น หลี่เว่ยใช้โอกาสนี้พุ่งเข้าโจมตีอสูรด้วยความเร็วที่เหนือกว่าเดิม เขาฟาดฟันกระบี่ใส่ร่างของอสูรอย่างแม่นยำ สร้างบาดแผลลึกหลายแห่ง อสูรคำรามด้วยความโกรธและพยายามที่จะตอบโต้ แต่การเคลื่อนไหวของมันเริ่มช้าลงเนื่องจากบาดแผลที่ได้รับ เสี่ยวหลิงร่ายเวทมนต์น้ำแข็งแช่แข็งเท้าของอสูรทำให้มันไม่สามารถเคลื่อนไหวได้อย่างอิสระ หลี่เว่ยใช้โอกาสนี้กระโดดขึ้นไปบนหลังของอสูรและแทงกระบี่แสงจันทร์ลงไปที่จุดอ่อนของมัน อสูรสิ้นใจล้มลงสู่พื้นดิน เสียงคำรามของมันเงียบหายไป ความมืดมิดในห้องโถงเริ่มจางหายไป แสงสว่างส่องเข้ามาแทนที่หลี่เว่ยและเสี่ยวหลิงยืนหอบหายใจด้วยความเหนื่อยล้า พวกเขาได้รับชัยชนะ แต่พวกเขาก็รู้ดีว่าการเดินทางของพวกเขายังไม่สิ้นสุด พวกเขายังต้องเผชิญหน้ากับอสูรที่แข็งแกร่งกว่านี้อีกมาก หลังจากพักฟื้นร่างกาย พวกเขาก็เริ่มสำรวจห้องโถงต่อไป พวกเขาพบว่าห้องโถงแห่งนี้เชื่อมต่อไปยังทางเดินที่ซับซ้อนหลายสาย แต่ละสายทางเดินดูเหมือนจะนำไปสู่ห้องต่างๆ ที่เต็มไปด้วยอสูร หลี่เว่ยและเสี่ยวหลิงตัดสินใจที่จะเดินไปตามทางเดินที่ดูเหมือนจะมืดมิดที่สุด พวกเขารู้สึกว่าทางเดินสายนั้นอาจจะนำพวกเขาไปสู่สิ่งที่สำคัญ ขณะที่พวกเขาเดินไปตามทางเดิน พวกเขาได้ยินเสียงกระซิบที่น่าขนลุกเสียงกระซิบนั้นดูเหมือนจะพยายามที่จะหลอกล่อให้พวกเขาหลงทาง แต่หลี่เว่ยและเสี่ยวหลิงไม่สนใจพวกเขาเดินหน้าต่อไปด้วยความมุ่งมั่น ในที่สุดพวกเขาก็มาถึงห้องโถงขนาดใหญ่ ห้องโถงแห่งนี้เต็มไปด้วยแท่นบูชาที่ประดับประดาด้วยกระดูก และกะโหลกศีรษะ ที่แท่นบูชาแต่ละแห่งมีอสูรตนเล็กๆ ยืนเฝ้าอยู่อสูรเหล่านั้นดูเหมือนจะกำลังทำพิธีกรรมบางอย่าง หลี่เว่ยและเสี่ยวหลิงรู้ดีว่าพวกเขากำลังเข้าใกล้เป้าหมายแล้ว พวกเขาต้องหยุดพิธีกรรมนี้ให้ได้ ไม่เช่นนั้นอาจจะมีบางสิ่งที่เลวร้ายเกิดขึ้น